กินข้าวเช้าอยู่นี่ก่อน ข้าวเที่ยงเพิ่นสิไปกินนะ
เออ ฮะ
จ้า
แก้ นี่ยินว่าแก้
ได้หมอยังได้หมอยัง
หม้อต้มปลา
ปลาปลายังคะ
ปลายาง
อีแดงไปแม่
ปลายาง พี่เมียกินบ่
ไม่เอา
ซุปน้ำเม็ดสมกับบัวน้อย
ว้ายมันแซ่บเอามาหามากินน้ำกัน
โอ้ยของมาก็ มากินข้าวน้ำกันเด้อ
วาน ไม่ได้เฮ็ดเที่ยงไม่โดน
กินข้าวกันก็ต้องไปกินข้าวเช้าเหรอ ไม่เรียกไปหาคนอยู่สิ
เอ้ย ผมก็ไปซอยไม่บุญ
ไปเฮ็ดให้มันแล้วมึงเดียวเลยแล้วว่า
เนาะเลยมาเฮ็ดสวนตัวอีก
ตัดกระตัดพร้อมกันไปเลยมาซื้อน้ำมันบึ้มบึ้มเลยเขาตัดซอยไป
อยากคือว่ากิน อะไรสด อีน้องเป็ดน้องคือว่ากิน
กินบ่เท่ากินบ่ กินบ่เท่าเกีย
ตัวของเขามาแม่โซ
กินข้าวกับหยัง
มันให้ก็กินด้วย
เออ
กินก็
ไอ้โชกินข้าวไอ้โช
กินกินกินเห็ดนี่
นะ
กินเห็ด
กิน
เลย
ไม่กินเห็ด
นั่งนี่กินคือเทวดานี่
ไม่กินเป็นแต่ว่ากินเห็ดไหม อืม
กินเป็นให้
อ่า
เอานั่ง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 
น้องพลอยมากินข้าวน้ำยา
นั่งหันโซ
รถพ่อน้ำแข็งจะบาดต้นเปลือรถขนาดพ่อน้ำแข็งมาส่งกัน
โสโสนั่งโส
น้องไปใส่ น้องไอเดียก็น้องไอด้าไปใส่ ไอด้าไปใส่ลูก น้องไอด้าไปใส่ ไอด้า
มานั่งตึกเบิกมือเฮ็ด